ครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักกันวันนี้ พ่อก็มาอยู่ที่อาสนวิหารอัสสัมชัญกรุงเทพนะครับมาธุระ แล้วก็ จะทำหน้าที่อยู่ที่นี่สักสามสี่วันแล้วจะกลับเชียงรายนะครับวันนี้จะพาไปพบกับ ส่วนหนึ่งซึ่งเป็นของสังคมมิสซังคาสมกรุงเทพนะครับ เป็นส่วนที่ก็เกี่ยวข้องกับทั่วประเทศก็ได้นะครับนั่นคือ ร้านศาสนบริการนะครับอันนี้ก็ที่เห็นทางด้านนั้นเป็นโบสถ์อัสสัมชัญนะครับอาสนวิหารอัสสัมชัญซึ่งก็ครบร้อยปีไปเมื่อสักสามสี่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับอันนี้ก็ขอเราจะได้เข้าไปชมนะครับเดี๋ยวจะพาไป ชมร้านนะครับในในโบสถ์คงไม่ชมแต่ว่าจะพาไปชมร้านมากกว่านะครับ ครับพี่น้อง กำลังจะเข้าไปในร้าน ศาสนภัณฑ์ดังบอกนะครับเป็นสำนักมิสซังคาทอลิกแผนกบริการนะครับซึ่ง ก็ ที่นี้เองก็มีจำหน่ายศาสนภัณฑ์แล้วก็ หนังสือคำสอนแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับ ศาสนภัณฑ์เกี่ยวกับศาสนานะครับคาทอลิกก็ไม่ใช่เฉพาะให้กรุงเทพนะครับแต่ว่าทั่วๆไปเลยนะครับก็ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะซื้อที่จะดูกันได้นะครับก็ มีตั้งแต่อาหารก็มีนะครับขนมเครื่องเขียน ก็มีนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อยู่ในร้านนะครับพาเข้ามาในร้านแล้วนะครับก็มีรูปพระรูปสายประคำ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่บริการตลอดเวลาด้วยความ ยิ้มแย้มแจ่มใส <laughs> ก็บริการเป็นกันเองนะครับอันนี้ร้านนี้บริการเป็นกันเอง เขาบอกบริการประทับจิต เข้ามาแล้วจะต้องประทับใจว่างั้นมีรูปพระขนาดเล็กขนาดใหญ่ นับเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นชิ้นนะครับรูปพระเหล่านี้ก็นำมาจากที่ต่างๆส่วนใหญ่ก็จากกรุงโรมนะครับก็มีไปสั่งมาจากกรุงโรมบ้างจาก แหล่งแสวงบุญต่างๆบ้างนะครับก็นำมาแล้วก็มา จัดจำหน่ายที่นี่นะครับให้ พี่น้องได้นำไป สำหรับ ภาวนาสำหรับสักการะบูชาก็มีนะครับ มีแผ่นดิสเพลง ต่างๆมี ภาพยนตร์เรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับศาสนาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น ในร้านภายในร้านนะครับเราจะเห็นว่า มีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นพร้อม สมบูรณ์ทีเดียวนะครับ มีรูปพระไม่มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ แล้วแต่นะครับหลากหลายมีรูปนักบุญมีรูปกระดาษก็มีนะครับแล้วก็ ชุดพระกุมารก็มีทั้งชุดเล็กชุดใหญ่นะครับก็เป็นที่ที่เราจะมาหามาดูแลกันได้ส่วนใหญ่แล้ว <coughs> ทั่วประเทศนะครับก็จะออเดอร์จากที่นี่ไปสั่งจากที่นี่แล้วก็นำไป จัดจำหน่ายใน สังฆมณฑลของตนหรือในวัดของตนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นสิ่งที่ ก็ทำกันมานะครับอันนี้ก็เป็นถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับก็เป็นรูปชุด คริสต์มาสซึ่งก็สวยสดงดงามนะครับก็ อยู่ที่นี่นะครับที่โบสถ์อัสสัมชัญเนี่ยนะครับก็มีสำนักงานนี้อยู่นานแล้วนะร้านนี้อยู่นานแล้วนะครับมีความเป็นมายาวนานแล้วเดี๋ยวเราก็เสร็จแล้วเราคงจะไปคุยกับผู้ดูแลร้านนะครับมีรูปตุ๊กตารูปพระเล็กๆน่ารักสวยงามซื้อเป็นของฝากของขวัญของที่ระลึกและก็ของที่จะ นำไป เป็น ที่ระลึกในโอกาสต่างๆนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ในร้านนะครับมี เครื่องเขียนก็มีนะครับ รูปกางเขนรูปแม่พระรูปนักบุญนะครับก็ มี ทั้งหมดนะครับรูปครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ปางต่างๆนะครับในรูปทรงต่างๆรูปนักบุญเปโตรนักบุญเปาโล รูปนักบุญยอเซฟ และอื่นกางเขนขนาดเล็กขนาดใหญ่มีหมดนะครับกางเขนรูปทรงต่างๆก็ อยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่นี่ราคาก็เป็นราคาไทยๆนะครับก็สามารถที่จะนำไปฝากเป็นของฝากของขวัญให้กันและกันได้ในโอกาสต่างๆโอกาสขึ้นบ้านใหม่โอกาส มงคลสมรสโอกาส วันเกิดและอื่นๆนะครับก็ นำไปได้นะครับเป็นของฝากของขวัญให้กันและกันอืมนะครับรูปครอบครัวศักดิ์สิทธิ์เป็นต้นนะครับตอนแต่งงานเนี่ยมันก็ต้องเป็นรูปครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำให้ครอบครัวนั้นอยู่มั่นและก็อยู่ด้วยกันด้วยความรักตามภาษาครอบครัวคริสตชนมี พระเยซูเป็นลูก แม่พระเป็นมารดานักบุญยอเซฟเป็นบิดาเป็นแบบอย่างนะครับเป็นแบบอย่างของการเจริญชีวิต ครับเราจะเห็นรูปทรงของ <coughs> รูปพระรูปแม่พระนั้นก็เป็นทรง จากเกาหลีจากญี่ปุ่นจาก รูทก็มีจากฝรั่งเศสจากอิตาลีนะครับ มีทั้งนั้นนะครับตรงนี้ก็มีพร้อมนะครับกางเขนก็มีนะครับกางเขนก็เป็นรูปกางเขนที่ ที่ มีสไตล์แตกต่างกันไปนะครับ นี่ก็รูปแม่พระนะครับ ทั้งเล็กทั้งใหญ่รูปนักบุญเทเรซาก็มีนะครับนี่ก็ รูปกางเขนที่เราเห็นนะครับนี่ก็ขอ เอ่อ พาพี่น้องไปชมรอบๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปคุยหาข้อมูลสักเล็กน้อยจากผู้ที่ดูแลผู้ที่ขายนะครับ นี่เราจะเห็นกลุ่มนี้ก็เป็นรูปกางเขนทรงเดียวกันแต่ว่า หลากหลายแตกต่างชนิดนะครับก็ เป็นสิ่งที่มีอยู่ณที่นี้นะครับก็ เป็นของสังฆสมุทรเทพนะครับ ซึ่งได้จัดไว้นานแล้วแต่ว่า ก็ เป็นที่นิยมนะครับของใครก็มาตรงนี้ นอกจากนั้นก็มีสตอลาใช้สำหรับคุณพ่อทำพิซาสีต่างๆอันนี้ก็เป็นสตอลาสไตล์ของปกากยอหรือว่าของ พี่น้องชนเผ่ากะเหรี่ยงนั่นเองที่ทอมือนะครับพวกนี้ทอมือเป็น handmade หมดนะครับ ก็มีเสื้อนะครับเสื้อโครยี่เสื้อนักบวช ที่ brother หรือว่า พระสงฆ์ใส่เนี่ยเสื้อที่มีใส่ปลอกคอตรงเนี่ยเขาเรียกเสื้อโครยี่เนี่ยนะครับมีหลายสีทั้ง แขนสั้นแขนยาวก็เป็นเสื้อสำเร็จตรงนี้ราคาก็ ตัวหนึ่งก็ สามสี่ร้อยบาทนะครับก็ถูกนะครับถูกก็ถือว่าแล้วก็ตัดมาแล้วก็ได้ช่วยช่วยให้บรรดาคุณพ่อบรรดาเณรอะไรต่างๆเนี่ยซื้อไปเป็นของฝากให้กับบรรดาพระสงฆ์หรือว่าบรรดาเณรอะไรก็ก็เป็นสิ่งที่ที่ดีที่เหมาะสมเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเทปเพลง เป็นหนังสือนะครับเป็นหนังสือ รูปนี้ก็เป็น Last Supper ซึ่งก็สวยรูปนี้สวยแล้วรูปนี้ใหญ่ได้ยาวประมาณสักเจ็ดสิบเซนได้นะครับแล้วก็สูง เป็นรูปสมัยใหม่นะครับก็ สิ่งที่แบบแล้วก็มาจากเมืองนอกนะครับ มีเสื้อกาสุราเสื้อธรรมิสาก็มีนะครับหลายสีหลายแบบนะครับก็ แล้วแต่ว่าใครจะชอบอย่างไหนก็มานะครับที่จะซื้อที่จะนำไปเป็นของฝากของขวัญนะครับอันนี้กางเขนนะครับกางเขนก็มีเยอะเลยกางเขนนะครับกางเขนก็คือเครื่องหมายอะไรก็พ่อคงไม่ต้องบอกแล้วพวกเราคงรู้นะครับ ครับและ ถึงตรงนี้เราก็จะมาเห็น รูปพระอันนี้เป็นรูปใหญ่ๆเลยนะครับรูปใหญ่ๆที่จะใช้ติดตามวัดตามบ้านใหญ่ๆเนี่ยนะครับแล้วก็มี แต่ที่น่าสังเกตสวยงามก็คือมีรูปแม่พระทรงไทยแม่ทรงไทยก็ปั้นไว้แล้วก็พระพักตร์สวยงามตรงนี้นะครับก็ ราคาก็ไม่แพงนะครับราคาก็ พอที่จะซื้อเป็นของที่ระลึกของฝากกันได้นะครับมันก็คือ รูปอันนี้ก็รูปใหญ่ๆนะครับรูปครอบครัวศักดิ์สิทธิ์รูปใหญ่อันนี้นะครับรูปใหญ่ครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ ตั้งตามวัดตามศาลาหรือว่า ตามหมู่บ้านรูปแม่พระสูงถึงเมตรกว่าเมตรห้าสิบก็มีนะครับแล้วก็ รูปกางเขนและอื่นๆนะครับโอเคนะครับนี่คือสิ่งที่พาชมแล้วนะครับพาชมในร้านนี้แล้วอันนี้สิ่งสำคัญก็คือ เดี๋ยวจะ คุยกับผู้ดูแลร้านสักเล็กน้อยนะครับก็ จะพามาพบกับผู้ดูแลร้านสักเล็กน้อย สวัสดีครับคุณเล็ก
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเป็นไงครับงานยุ่งไหม
ก็ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ค่ะพ่อช่วงนี้
เออ
เอาออก
เอ่อช่วงนี้ไม่ค่อยยุ่งนะเป็นไงโควิดโควิดมีอะไรกระเทือนไหม
ค่ะ กระเทือนค่ะ
อันนี้ผู้จัดการร้านนะครับผู้จัดการร้าน
ไม่ใช่ผู้จัดการร้านค่ะผู้ดูแลแผนกนี้ค่ะแผนกศาสนภัณฑ์ค่ะ
เหรอ ผู้ดูแลแผนกนี้เออเออ เออศาสนภัณฑ์
ค่ะ
เออเป็นไงเออศาสนภัณฑ์ตรงนี้เป็นเอามาจากไหนเนี่ย
มันมีมาหลายที่ค่ะบางอย่างก็มาจากเมืองนอกถ้ารูปปั้นก็ส่วนใหญ่มาจากในเมืองไทยพวกเหรียญพวกอะไรส่วนใหญ่มาจากอิตาลี
เหรอ เหรอแล้วจะออเดอร์เนี่ยทำยังไงออเดอร์
อ๋อก็ออเดอร์มาที่ที่แผนกบริการสำนักมิสซังคาทอลิกกรุงเทพค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อ่าฮะออเดอร์แล้วก็มันมีที่อยู่ก็หาได้ใน
ค่ะ ใน
ปฏิทินคาทอลิก
ใช่แล้วก็อยู่ search เข้าไปใน อินเทอร์เน็ตได้ค่ะ
อินเทอร์เน็ตว่าไง
แผนกศาสนาบริการศาสนภัณฑ์มิสซังกรุงเทพค่ะ
แผนก ภาษาไทยเนี่ยนะ
ค่ะ
ใส่ Google ปั๊บขึ้นเลยเออ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีเบอร์เบอร์ของมิสซังเบอร์โทรนะคะเผื่อใครสนใจติดต่อโทรมาก่อนก็ได้ค่ะเบอร์ศูนย์สอง
เออ เหรอ เออ
หกสามศูนย์
เออ
หกแปดสองศูนย์ถึงสี่ค่ะ
เออออเดอร์จากตรงนี้
ได้ใช่ค่ะหน้าร้านเลยค่ะ
แล้วบางแบางแห่งเนี่ยบางสังฆมณฑลบางวัดเนี่ยเขาสั่งที่นี่แล้วเขาก็เอาไปเพราะว่าพี่น้องเขาไม่มีไปจำหน่ายต่อ
ค่ะ ใช่เอาไปจำหน่ายเพราะที่นี่เป็นจะราคาถูกค่ะพ่อ
เออถูกกว่า
ค่ะ
อืม
ราคาจะถูก คือเราเน้นบริการให้ค่ะ
บริการนะ
ค่ะส่งให้ด้วยค่ะสั่งมาทางไลน์ก็ได้อะไรก็ได้ค่ะเราส่งให้หมด
อ่าฮะ แล้วส่งไปเออแล้วก็เออส่งไปก่อนไม่ต้องไปจ่ายเงินด้วยจ่ายที่หลังก็ได้
ค่ะ ต้องให้เขาโอนมาก่อนให้โอนมาก่อนโอนกันมาถ้าเราส่งสินค้าให้ค่ะ
ให้เงินไปก่อนนะ เออเออครับแต่ถ้าเกิดเป็นคุณพ่ออะไรที่
ค่ะเพราะเป็น ก็เป็นใบส่งของไปใช่ค่ะตามวัดตามอะไรที่ใช่ค่ะ
มาคุณก็ ใบส่งของไปแล้วก็เราจะเรียกเก็บที่หลังได้ ในร้านเนี่ยมีอะไรที่ เอ่อพี่น้องคริสตชนสนใจแล้วก็มาจับจองมาดูมาซื้อกันมากที่สุดเลยมีอะไรพาไปดูหน่อยดิพาไปดูหน่อย
ก็ เป็นเป็นพวกรูปปั้นค่ะรูปปั้นรูปปั้นเรามีเยอะนะคะเป็นรูปปั้นเล็กๆที่ราคาไม่สูงมาก
ไหนไหนรูปรูปแบบไหนแบบไหน แบบไหนแบบไหน ไหนเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
สองร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาท
ไหน ไหนไหน
อย่างนี้อย่างแม่พระแจกจ่ายเนี่ยองค์ละสองร้อยปฏิมาก็สองร้อยเล็กๆค่ะ
เออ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 
แบบป้อมๆน่ารักน่ารักก็มีนะคะอันนี้
นี่แบบการ์ตูน
แบบการ์ตูนเราเรียกกันแบบป้อมๆทรงป้อมๆน่ารักค่ะอันนี้
เออ เออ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 
แล้วก็จิ๋วๆก็มีเล็กเลยก็มีค่ะแต่อันพวกนี้นี่มาจากฟาติมาเลยนะคะแม่พระฟาติมา
เล็กๆเลยเนี่ยนะเออ เลยอันนี้ของแท้มาของไม่ใช่ของแท้คือสั่งมาจาก
ใช่ค่ะมันเป็นเนื้อเซรามิกอันนี้
เออมาจากฟาติมา
ถ้าของไทยเราส่วนมากก็จะเป็นเนื้อเรซิน
เรซินใช่ไหมเออ
ค่ะ องค์หนึ่งก็ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทแล้วแต่ราคาค่ะ
เออมีนักบุญทุกองค์เลยไหมเนี่ย
นักบุญมีไม่ครบมีแต่มีส่วนใหญ่ก็จะเยอะอะแต่ไม่ครบค่ะ
เออ
อย่างอันเนี้ยครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ก็น่ารักพระเยซูปาก็น่ารัก
เออเออเออ อันนี้คือคือสินค้าขายดี
ใช่ค่ะเล็กๆเนี้ยขายดี
คือคือเราอย่าเรียกสินค้าเลยศาสนภัณฑ์รูปที่ระลึก
ศาสนภัณฑ์ค่ะ
เออถ้าเป็นพี่น้องทาง
ซื้อไปบริการตั้งหัวเตียงเล็กๆไม่ต้ององค์พระไม่ใหญ่พื้นที่น้อยๆก็ใช้ได้ค่ะ
เออ เออเออ ก่อนก่อนนอนก็คิดถึงแม่พระคิดถึงอะไรอย่างนี้เนาะอื
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มแล้วก็มีมีอะไรเอ่อขายทุกอย่างใช่ไหม
มีค่ะทุกอย่างเลยค่ะ
เออที่เป็นศาสนภัณฑ์มีเทียนมีกาลิกมีอะไรทุกหมดมีหมดเลย
ศาสนภัณฑ์ค่ะพ่อ มีเทียนกาลิแต่ช่วงนี้กาลิกจะเหลือน้อยนิดนึงกำลังออเดอร์ไปอยู่ค่ะ
เออเออเออ
เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องโควิด
เอออันนี้ก็มีทั้งที่ทำในเมืองไทย
ของนอกก็มีค่ะ
แล้วก็ของนอกด้วยเออ
ค่ะ ของนอกของไทยของนอกบางนี้ช่วงนี้จะหมดไม่มีของ
เออเออ
เพราะติดโควิด
เอาโควิดไปไม่ได้
ค่ะ
คือส่งมาก็ไม่ได้ไปก็ไม่ได้
ค่ะส่งมาก็ไม่ได้ค่ะ
เออ
มีหลากหลายค่ะ เป็นที่ใส่เทียนก็มีนะคะ เป็นรูปพระมีใส่เทียนเล็กๆเทียนถ้วย
ไหนที่ใส่เทียนเอออ๋อตีนเทียนอันนี้ก็เลยอ๋อที่ใส่เทียนเป็นถ้วยนะครับ
เล็กๆตั้งเล็กๆค่ะกางเขน ต้งโต๊ะกางเขนแขวน
เออั เออ
แม่พระถ้าเกิดสูงนิดนึงประมาณสี่สิบเซนฟุตหนึ่งนี่ก็มีค่ะ อย่างองค์นี้ราคาแค่แปดร้อยเองค่ะ
นะฮะเออโอเคก็กำลังดีอยู่ที่บ้านนะเออ
สี่สิบเซนค่ะ ค่ะค่ะใครจะตั้งแท่นตั้ง
อันนี้แม่พระทรง
เกาหลีค่ะใครคือสไตล์เกาหลี
เกาหลีนะฮะก็ก็มีนี่อันนี้นี่แม่พระทรงเกาหลีนะครับนี่
ใช่แล้วอันนี้แม่พระไข่ปม
นี่แม่พระคายปม
ค่ะ
คายปมนี่ก็คือ
แก้ใครที่มีปัญหา
มันหาเออ
สวดขอแม่พระแล้วแม่พระ
เออ
มีปัญหาปรึกษาแม่พระค่ะ
<laughs> ครับพี่น้องนี่คือร้านนะครับร้านของสังฆมณฑลที่
นักบุญต่างๆก็มีนะคะ
ตั้งขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เพื่อหวังกำไรกำไรแต่หวังว่าเออจะได้บริการพี่น้องจะได้มีรูปที่จะเคารพเราไม่ใช่เคารพ
เน้นบริการให้ค่ะ
รูปรูป อะไรอ่ะปฏิมาแต่ว่าเราคิดถึงความรักของพระเบญเจ้าเห็นรูปเหล่านี้อ่ะอันนี้คุณเล็กเขาชื่อคุณเล็กนะครับก็มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมไหม
ถึง เป็นรูปแทน ก็พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะแผนกบริการสำนักมิสซังคาทอลิกกรุงเทพค่ะ ยินดีบริการค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับพี่น้องวันนี้ก็ขอเอ่อ ลากันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับรู้จักร้าน ศาสนภัณฑ์ของกรุงเทพและผู้ดูแลแล้วนะครับก็ขอทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีนะครับมีความสุขทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ